สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆสองร้อยกว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กครับ นี่คือเหรียญสตางค์รูเนื้อเงินและเนื้อทองแดงมีทั้งหมดเก้าเหรียญห้าร้อยบาทพร้อมส่งใครอยากซื้อติดต่อได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับติดต่อพี่เข้าไป ผมจะให้ทุกท่านกดหยุด ให้เวลากดหยุดสามวินาที กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ จะแคปภาพแล้วไปขยาย หรือจะเอาภาพไปปริ้นที่ร้านกล้องถ่ายรูปให้ภาพมันวาวแบบเหรียญนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ผ่าน หนึ่ง สอง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ไม่เป็นอุปสรรค หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูได้ครับ นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต่อมาครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา YouTube ผมจะให้เวลาสามวินาทีกดหยุด และผมจะขยายภาพให้ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ เพื่อให้คนที่ชม YouTube ของผมนั้นได้ดูภาพคมชัดกันครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดได้ ขยายไปพร้อมกัน อ่า อันนี้ดูแบบภาพใหญ่ครับ เหรียญสลึง เอ่อ เหรียญสตางค์รูทองแดงก็เก่าแล้วเนาะ เรามาดูสีเงินดีกว่า ไปต่อครับ ไปต่อครับ เป็นไงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นไงครับ มาดูด้านนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเลยครับ ต่อครับ ชัดๆเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้าง เอาใหม่นะ หนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์ สิบสตางค์ สิบสตางค์สองเหรียญ ห้าสตางค์สองเหรียญ หนึ่งสตางค์ตรงกลาง แล้วมีสิบสตางค์อีกสองเหรียญนะครับ เอาขยายสุดๆแล้วนะ มาเลยครับ ลากดูไปพร้อมๆกัน อิ่มเลยครับ จัดว่า <coughs> ผมว่าสวยนะ อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วผมจะนำเหรียญ หายากเหรียญแปลกๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อย่างแน่นอนครับ อันนี้ตกเก้าเหรียญ ตกเหรียญละ เอ่อ สิบ ตกเหรียญละห้าสิบบาทอะ มีเก้าเหรียญเนาะ เหรียญละห้าสิบบาท เก้าห้าสี่ร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบบาท ตกเหรียญละห้าสิบบาทอะ หนึ่งสตางค์ สิบสตางค์ โอเคอยู่นะ เหรียญละห้าสิบบาท ครับ ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วผมจะหาเหรียญแปลกๆ มาให้เพื่อนๆ ชมกันอย่าง เต็มอิ่มแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ